สวัสดีนะครับทุกคนนะครับพอดีว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็หลายคนนะครับทำการติดตั้งกล้องติดรถยนต์ไปแล้วนะครับใช้ไม่ค่อยเป็น นะครับพอเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นปุ๊บอ้าว ไฟล์ที่บันทึกไม่มีไฟล์ที่บันทึกไม่ได้ กล้องเมมเต็มทำยังไงนะครับ นี่เลยเราแนะนำนะครับ เราจะมาสอนวิธีการแนะนำนะครับ อันดับแรกคุณติดกล้องไปแล้วนะครับแล้วกล้องของคุณใช้เมมในการบันทึกนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือกล้องคุณมีศักยภาพอะไรบ้างครับอย่างผมครับผมแนะนำกล้องตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้ที่ผมใช้หน้าจอมันใหญ่นะครับสิ่งที่มันได้ก็คือเวลาที่มีการสะเทือนนะครับหรือเวลาที่ เกิดอุบัติเหตุ กล้องตัวนี้จะมี การบันทึกอัตโนมัตินะครับไม่ว่ารถจะจอดหรือดับอยู่นะครับไฟล์พวกนี้แหละนะครับเวลาเราขับรถไปสะเทือนแล้วมันติดขึ้นมาไฟล์พวกนี้แหละครับ มันจะโดนบันทึกโดยที่จะไม่ลบทับ นะหรือไม่บันทึกทับไปอีกทีหนึ่งนะครับปกติเมมที่เราบันทึกนะครับมันก็จะบันทึกแล้วมันก็จะทับไปทับไปแล้วแต่การตั้งนะครับผมตั้งไว้ประมาณ3นาที5นาทีนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราใช้งานไปแล้วครับนานๆผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือผ่านไปสัก 2-3 วันถ้าขับรถบ่อยๆนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือ มา format เมมเอาบ้างนะครับของผมนี่ครับเวลาที่เข้ามานะครับมันก็จะอยู่ถ้าเป็นเมนูภาษาไทยนะครับของผมส่วนใหญ่แล้วพวกผมจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เมนูภาษาไทยนะครับ อันนี้เป็นการล้างเครื่องนะครับ เราจะทำการล้างเมม นะที่บันทึกไว้ทั้งหมด เห็นไหมนี่ครับของผมก็จะเป็นพวกความจำภายในนะครับ รูปแบบการ์ด ล้างมันให้หมดสาเหตุที่เราล้างให้หมดเพราะอะไรครับ เราจะ ได้ลบไฟล์ที่มัน ที่เครื่องนะครับโดนตั้งโปรแกรมไว้ ไม่ให้ลบ นะหรือไม่ให้บันทึกเนี่ยครับ ออกไป นะครับไม่ให้บันทึกทับเนี่ยออกไปนะครับงั้นเครื่องเราเมมในเครื่องของเราจะได้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะงั้น รถของผมนะครับเวลาที่จะดูย้อนหลังนะครับเราสามารถดูได้นะครับแล้วเราลบไปแล้วครับมันก็สามารถบันทึกได้นะครับไม่ใช่พอถึงเวลาจะดูย้อนหลังอ้าว แย่เลยดูไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับมันก็ไม่ work นะครับเห็นไหมครับผมทำการลบไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับทำการลบไปแล้วไม่มีไฟล์เลยสักไฟล์ นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเลยสักไฟล์หนึ่งนะครับ อ่ะแค่นี้แหละครับงั้นทุกคนเวลาใช้รถนะครับ นะรถทำการใช้ไปแล้วนะครับหรือกล้องที่ติดไปออกจากร้านใช้ได้แล้วผ่านไปหลายวันอ้าวทำไมเมมมันเต็มอย่าลืมมา format เมมตัวเองกันบ้างนะครับเวลาเกิดเหตุจะได้มี พื้นที่ในการบันทึกข้อมูลได้ทันท่วงที โอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ครับ ต้อง format เมมบ้างนะครับขอบคุณมากครับ